อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป